เห็ดขี้ควายเป็นยาเสพติดที่มีสารไซโลไซบินและไซโลซีน เมื่อบริโภคเข้าไปจะทำให้มีอาการเมาเคลิบเคลิ้มและบ้าคลั่งในที่สุด เนื่องจากสารไซโลไซบินและไซโลซีนมีฤทธิ์ต่อระบบประสาทอย่างรุนแรง ทำให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียน ประสาทหลอน เห็นภาพแสงสีต่างๆลวงตา เช่น เห็นแมงมุมหรือสัตว์ประหลาดลงไปในท้อง รู้สึกมีเข็มมาทิ่มแทงตามตัว ได้ยินเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่า สับสน ไม่สามารถลำดับทิศทางได้ มีความคิดและอารมณ์เปลี่ยนแปลง คนที่ใช้มานานๆ ร่างกายจะเกิดการต้านยา ต้องเพิ่มขนาดการเสพขึ้นเรื่อยๆ สำหรับประเทศไทย เห็ดขี้ควายถูกควบคุมเป็นยาเสพติดให้โทษในประเภท 5 ตามประมวลกฎหมายยาเสพติด ผู้เสพมีโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ส่วนผู้ผลิตนำเข้าส่งออกจำหน่ายหรือครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตเพื่อการค้าหรือทำให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชน มีโทษจำคุกตั้งแต่ 1-15 ปี และปรับตั้งแต่ 100,000 ถึง 1.5 ล้านบาท สารไซโลไซบินและไซโลซีน เป็นวัตถุออกฤทธิ์ในประเภทหนึ่งตามประมวลกฎหมายยาเสพติด ปัจจุบันยังไม่มีการนำมาใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ ORYOR.ขอย้ำ อย่านำมารับประทาน มิเช่นนั้นจะมีโทษตามกฎหมาย และเป็นอันตรายถึงชีวิต ฝากกดหัวใจ คอมเมนต์ และแชร์ด้วยนะคะ